ถ้าทุกคนยังมีความคิดหรือ mindset แบบนี้อยู่ ต่อให้เราอยู่ในตลาดเนี้ยนานแค่ไหน ยังไงก็เจ๊ง ข้อที่หนึ่ง โลภเกินไป คนทุกคนไม่ยอมทำตามแผน คิดว่ามันจะขึ้นไปอีก ยังไงเราไม่แทนที่มันจะถึง ที พี เราควรปิดเราไม่ปิด เราคาดหวังและคิดไปเอง จริงๆ เราไม่สามารถบังคับกราฟได้ แต่บังคับตัวเองได้ครับ สอง เราอาจจะกลัวเกินไป เพราะอะไรครับ หนึ่ง ไม่รู้โครงสร้าง สอง อาจจะคิดว่าพอเราไม่มี เอส แอล ทนแดงมาตลอด พอมันฟ้าหน่อย เรารีบปิด ไม่ทำตามแผน นี่ก็เป็นเอกเหตุปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จ ข้อสามเนี่ยไม่ไม่มีวินัย คือเทรดตามใจตัวเอง ไม่ทำตามแผนหรือฝึกฝนให้เกิดความชำนาญ บางคนเล่นวันนี้เสีย เปลี่ยนแผนใหม่อีกแล้ว เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ละแผนน่ะ แต่ละเทคนิคอ่ะ ควรใช้เวลากับมัน ลองผิดลองถูกกับมันอย่างน้อยเป็นเดือน เราถึงจะบอกว่ามันไม่เหมาะสมกับเรา ลองลองไปปรับดูนะครับ และข้อสี่ไม่ยอมรับความเป็นจริง เช่น ไม่ยอมมี เอส แอล ไม่พอ พอ พอมันมาถึง เอส แอล เราไม่ตั้งเสร็จ เราคิดว่าเดี๋ยวมันก็กลับมา ไม่ยอมรับความเป็นจริง ว่าแผนเนี้ยโซนเนี้ยมันไม่สวยแล้ว แทนที่เราจะยอมคัด และไปรอเอาโซนด้านล่าง แทนที่เราจะได้กินเต็มคำ เรากลับมีไม้บนค้างอยู่ แทนที่โซนเนี้ยเราจะจัดเต็มได้ สุดท้ายเราจะไม่กล้ากด เชื่อผม ทำตามแผนเล่นทีละโซน และเราจะหลุดพ้นจากวงจรที่เราผิดพลาด ถ้ามันดีป่านนี้เรายังรวยไปแล้วครับ แต่ตอนนี้ถ้ามันยังไม่ประสบความสำเร็จ ลองเปลี่ยน mindset นี้ดูนะครับ ลองทำดูครับ